สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ตัวท็อปในวงการคือคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการอะไรก็ตามในตอนนี้ คุณจะเป็นหนึ่งในตัวท็อปอะเป็นหนึ่งใน top five top สิบเนี่ยในวงการของคุณแน่นอน ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณในวงการของคุณนะคะ ถ้าในตอนนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอแม่หมอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าจริง แน่นอนว่าจริง เพราะตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่ เขาเรียกว่ากระบวนการนะของการเป็นตัวท็อปกระบวนการของการเรียนรู้ในในอาชีพของคุณในสายงานของคุณ คุณกำลังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ และนี่เป็นเหมือนสัญญาณที่ดีนะคะ ว่าวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ และเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นมืออาชีพในสายอาชีพนั้นแน่นอนนะคะ มาแม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนาย แต่ก่อนที่จะไปดูคำทำนายนะคะ แม่หมอมีใครที่ยังไม่ได้นะคะเซเลไนท์แท่งนี้นะคะ ใหญ่เรียกว่าใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ไปพร้อมกับก้อนกลมเซเลไนท์อ่าอันนี้ labradorite นะ อันนี้เซเลไนท์เซตที่หนึ่งนะหนึ่งแปดแปดหนึ่งเดี๋ยวแม่หมอให้มาดูสีทีหลังหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่สวยมากเลยเห็นไหมจะมีเหลือบสีทอง จะมีเหลือบสีฟ้า สีอมฟ้า อมน้ำเงิน คุณเห็นไหมใครยังไม่ได้นะ รีบเลยนะคะ มีก้อนเดียวสรรพคุณแม่หมอจะไม่ได้บอกอะไรเยอะแยะนะคะ โอเคหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ แล้วเซตนี้หนึ่งสามสามหนึ่งเซตนี้หนึ่งสามสามหนึ่งเขาอ่ะตัวนี้ไม่มีฐานให้นะคะ แต่ว่าเหลือบเขาก็สุดยอดเอาเรื่องเลยหนึ่งสามสามหนึ่งนี่จะเหลือบสวยสวยทั้งสองเซตแต่เซตไหนก็จะก้อนเล็กเล็กเล็กนิดนึงตามเป็นคู่เป็นเซตของเขานะคะหนึ่งสามสามหนึ่งเมื่อกี้หนึ่งแปดแปดหนึ่งเซตที่หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเซตที่สองหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ มีอย่างละเซตเท่านั้นนะคะ แล้วมาดูว่าตัวท็อปในวงการคือคุณเนี่ย คือไพ่อยากจะออกมาในแนวไหน อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนละกันนะ เช็คพลังงานของคุณจากไพ่ทาโร่นะคะสำหรับนี้ ขอดูพลังงานของคุณ ขอดูพลังงานของคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ พลังงานของคุณได้อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็เก้าดาบ อัศวินถือไม้เท้ากับเก้าดาบ อืม เครียดในการทำงานเหรอคะ ในตอนนี้มีมีความเครียดมีความวิตกกังวลในการทำงานอยู่บ้างแหละ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นความเครียดที่แบบหยุด stop นิ่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนกับว่าทำงานไปอาจจะงานเยอะอะไรประมาณเนี้ยนะ อาจจะงานเยอะอาจจะเจอความท้าทายเยอะแยะมากมาย จนทำให้มีความเครียดสะสมก็เป็นไปได้นะ ขออีกสักสามใบนะคะ ขยายอีกสักสามใบ เดทมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในองค์กรของคุณ ในช่วงเวลานี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อืมเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันมีความมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรนะ ที่ผ่านมา แม่หมอบอกทุกครั้งในดีมีเสียในเสียมีดี ถ้าเรามีอะไรที่มันจบสิ้นไป สถานการณ์ใด การความสัมพันธ์ใด หรือการคบ หรือการทะเลาะ หรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามอ่ะ ที่เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่คุณเสียความรู้สึกอะนะ นั่นเท่ากับคุณจะได้เติบโต นั่นเท่ากับคุณจะได้เติบโตอะ เป็นพลังงานนั้น และคุณเท่านั้นที่รู้ จะบอกว่าคนที่มีปัญญาเท่านั้นที่รู้ แล้วนี่เป็นเรื่องจริง ทำไมแม่หมอบอกว่าคนที่มีปัญญาเท่านั้นที่รู้อ่ะ เพราะคุณตื่นแล้วอ่ะ ผู้มีปัญญาคือผู้ที่ตื่นแล้ว ถ้าตื่นแล้วแสดงว่าคุณจะเข้าใจเหตุปัจจัยเลยว่าเออสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นอ่ะเพราะอะไร คุณรู้สึกมันมีความท้าทายเกิดขึ้นเล็กๆแหละ ว่าถ้าเอายกตัวอย่างถ้าสมมติคุณทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ เท่ากับว่าเรื่องนี้กำลังบอกให้คุณได้ผ่านจุดนี้ไปนะ จะไม่ต้องวนลูปมาทะเลาะอีกแล้วนะ ถ้าทะเลาะแบบหนักมากหรืออะไรก็ตามเนี่ย ให้คุณกลับมารู้เนื้อรู้ตัวว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เหมือนเขาสะกิดคุณแรงอ่ะ ไพ่เดทเนี่ย เหมือนสะกิดคุณ เหมือนสะกิดให้คุณรู้ตัว พอคุณรู้ตัวปุ๊บโอเค ฉันไปต่อละ เออ มันอาจจะไม่เหมาะสมจริงๆที่จะอยู่ในสถานการณ์นี้ หรืออาจจะไม่เหมาะสมจริงๆที่ฉันต้องพูดแบบนั้นกระทำแบบนั้นไป เพราะ feedback กลับมามันไม่โอเคนะ ยังไงก็ตามนะ จะทุกอย่างนะ ไม่ว่าคุณจะปิด job ด้วยว่าคุณผิดหรือคุณถูก หรือใดๆก็ตาม ทำให้คุณได้รู้เหตุปัจจัยว่าจะไม่กลับไปเจอสถานการณ์นั้นอีก มันจึงเป็นการจบสิ้นและเปลี่ยนแปลง เป็นการ transform เป็นการ transform ตัวเองสู่ความมั่นคง พลังงานค่อนข้างที่จะมีความท้าทาย มีความท้าทายสูงมากๆสำหรับคุณนะ มีความท้าทายสูง ไพ่ใต้สำใต้สำรับเป็นห้าถ้วยเนี่ย บอกเลยว่าคุณเจอความเสียความรู้สึกมา เสียความรู้สึกกับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง หรือคนใดคนหนึ่งมา ทำให้ผิดหวังมากๆอ่ะ ผิดหวังกับคนคนนี้มากๆ ผิดหวังเรียกได้ว่า เฮ้ย ถอนหายใจเลยอ่ะ นี่แหละเป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เห็นคำตอบอยู่ในสถานการณ์นี้นะ คุณจะไม่เจอคนแบบนี้อีก คุณจะไม่เจอสถานการณ์นี้อีก การที่แม่หมอบอกว่าคุณจะไม่เจอคนคนนี้อีกเนี่ย ถ้าคนคนนี้มีไวเบรชั่นที่ไม่เหมาะสมกับคุณน่ะ มันจะมีเหตุการณ์ที่ทะเลาะกับเขาแล้วก็ห่างกันไปเลย เท่ากับจักรวาลน่ะเคลียร์พลังงานที่ที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตของคุณ คนบางคนออกไปเลยอ่ะ ไม่ไม่เคยเจอกันอีกเลย นั่นก็คือมันไม่มีเหตุปัจจัยที่จะต้องมาอยู่ในพลังงานเดียวกันแล้ว คุณก็จะต้องทำใจนิดหนึ่ง ไม่ต้องไปวนว่า เออเขาทำไมเขาเอาเราไปเมาส์แล้วมั้งป่านนี้เขาคงเอาเราไปนินทาหรือคือเคลียร์ไปเลย ถ้าถ้าจบก็คือเคลียร์ไปเลย และถ้าเป็นคนในครอบครัว ถ้าเป็นคนในครอบครัวถ้าทะเลาะกันบ่อยๆอย่างเงี้ย แล้วคุณมาฉุกคิดว่าเฮ้ยทำไมฉันจะต้องทะเลาะกับเขาบ่อยๆ ทำไมฉันจะต้องเสียใจกับคำพูดของเขาบ่อยๆ หรือการกระทำของเขาบ่อยๆเนี่ย เป็นการหันกลับมาฉุกคิดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้เกิดที่เขาแน่นอนบอกได้เลย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนจุดประเด็นก็ตาม แต่มันเกิดจากการประมวลผลต่อสถานการณ์นั้นของคุณ คุณก็เลยหันกลับมาเดี๋ยวแล้วฉันจะประมวลผลสถานการณ์ที่มันวนลูปเดิมๆเนี่ยที่ที่ทุกครั้งเนี่ยฉันประมวลผลแล้วว่าฉันเสียใจฉันร้องไห้ฉันเศร้าอยู่ตลอดเวลาเนี่ย จะเปลี่ยนการประมวลผลความเสียใจความเศร้าเป็นแบบไหนคุณจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณและแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณทำได้และคุณก็ทำได้แล้วคุณเปลี่ยน mindset ตัวเองคุณเปลี่ยนความคิดตัวเองต่อสถานการณ์ที่เดิมๆนะเรื่องเดิมๆอ่ะเคยปิดจ็อบลบๆตลอดอ่ะแต่คุณเปลี่ยน mindset เป็นปิดจ็อบบวกๆแล้ว คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเลิศ ไพ่สี่ไม้เท้าเดทมาตามด้วยสี่ไม้เท้าเมื่อกี้แล้วก็เด็กถือถ้วยอ่ะคือคุณแบบเออนี่ไงมันคือขุมทรัพย์มันคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดมันคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดก็คือ mindset ของตัวเรานี่ก็คือความคิดของเรานี่เองความคิดเป็นตัวกำหนด vibration vibration คืออารมณ์และความรู้สึกดังนั้นคุณก็เลยมาเปลี่ยน mindset คือความคิดอะความคิดทัศนคติอะไรแบบเนี้ยให้มันเป็นในทิศทางบวกอะอารมณ์มันดีตามและอารมณ์ดีตามความรู้สึกดีทุกอย่างดีๆมันก็เข้ามาเป็นแบบมันเหมือนเป็นกระบวนการของมันเป็นสเต็ปของมันเลยในตอนนี้พลังงานของคุณเป็นแบบนี้เลยนะ พลังงานของคุณที่แม่หมอ อ่านแบบเยอะมากๆเนี่ยเพราะเป็นแบบนั้นจริงๆคือละเอียดจริงๆคือช่วงนี้จะมาบอกกันผิวเผินไม่ได้อะมันต้องเจาะลึกเข้าไปเลยอะ แล้วมาดูนะคะว่า คลิปนี้คลิปว่าตัวท็อปในวงการคือคุณเนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในวงการของคุณไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะคุณจะเป็นตัวท็อป ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณแน่นอน King of Cups The Empress The Empress King of Pentacles เป็นไงตัวท็อปแม่ แล้วก็ Page of Cups ตัวท็อปไหมคุณรู้ คุณเริ่มรู้รู้รู้แกวๆแล้วภาษาบ้านนอก รู้เป็นในๆแล้วแหละว่าเออใช่แม่หมอ อาจจะฉันอาจจะไม่ใช่คิดไปเองนะฉันคิดได้นะฉันชัดเจนอ่ะไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบนะคุณรู้ คุณรู้ว่ายังไงต้องมีคนรู้จักคุณในวงการเนี้ยไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณถ้าเอ่ยถึงวงการนี้ นั่นคือกลิ่นไอของตัวท็อปและราชาถือถ้วย The Empress ราชาถือเหรียญเนี่ยตัวท็อปไหมแม่หมอบอกได้เลยคือไพ่เนี่ยคือไพ่ท็อปท็อปทั้งนั้นเลยไพ่ของคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไพ่ของคนที่ เอ่อดูดูดูหรูดูดีดูแพงอะดูแบบหนักแน่นอะดูดูแบบใช่อะของแท้เออดูแบบของแท้และ ในวงการของคุณเนี่ยตัวท็อปเนี่ยไม่ใช่เย่อหยิ่งเลยนะถ้าคุณอยู่ในตัวท็อปในวงการของคุณ กิเลสหรือเขาเรียกว่าอีโก้เนี่ยไม่ได้กินคุณหรอ ไม่ได้กินถ้าคุณอยู่ในวงการที่เป็นตัวท็อปคุณจะอยู่แบบใจดีใจดีอะ ในวงการของคุณเนี่ยคุณจะอยู่แบบใจดีไม่ว่าจะวงการอะไรนะคุณจะอยู่แบบ เหมือน เอ่อจะว่าถ่อมเนื้อถ่อมตัวไม่ใช่นะ จะไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ๊ยพอคนบอกว่าเฮ้ยคุณเก่งจังเลยอุ้ยไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะพอเขาบอกคุณเก่งจังเลย คุณก็จะแบบ อืม ก็เพราะว่าผ่านจุดนั้นมา ผ่านจุดนี้มา เนี่ยดู professional อ่ะ คุณจะเป็นตัวท็อปจริงๆ การันตี การันตีเลยสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ และตั้งแต่แม่หมอบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงวินาทีนี้มันตรงมันใช่มันเป๊ะ คุณหลีกหนีตัวความเป็นตัวท็อปไม่ได้เลยนะ หลีกหนีไม่ได้เลย คุณรู้ใช้สัญชาตญาณของตัวคุณนั่นแหละ เด็กถือถ้วยเนี่ย เด็กถือถ้วยกับหนึ่งดาบเนี่ย เท่ากับคุณรู้ คุณปฏิเสธความรู้ข้างในไม่ได้ ความรู้สึกข้างในอ่ะไม่ได้เลย จะคุณรู้สึกว่าเออใช่ว่ะเฮ้ยฉันเก่งว่ะ แล้วฉันจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คือมันไม่หยุดอยู่แค่นี้ จะไม่หยุดอยู่ความเก่งแค่นี้ คืออยากจะพัฒนาไปตลอดอ่ะ คือไม่ได้บังคับให้ตัวเองพัฒนาด้วย มันเป็นวิสัยทัศน์ของคุณเลยที่คุณจะพัฒนาตัวเองไปตลอดในสายอาชีพของคุณ มันคือความสุข มันคือความสนุกในวงการนี้ ถ้าคุณรู้สึกมีความสุข ถ้าคุณรู้สึกสนุกในวงการนี้เมื่อไหร่นะ คุณอาจจะเป็นตัวท็อป เรียกได้ว่า โอ้โห จริงๆ ไม่มีใครโค่นได้ เป็นแบบนั้นเลย ไม่มีใครโค่นได้ มาดู ไพ่อยากบอกอะไรอีก The Hermit ไพ่แต่ละใบออกมานี่บอกตรงๆเลยว่าไม่ไม่บอกขนลุกนะ ตัวท็อปก็คือท็อปจริงๆนะหนึ่งหนึ่งถ้วย แล้วก็ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune สวยงาม พลังงานคุณดีมาก พลังงานคุณแรงมาก พลังงานคุณแบบ โอ้โห ขนลุกอะ ขนลุกไปทั้งตัวบอกเลย หนาวเหรอแม่หมอ <laughs> คนอาจจะแซวหนาวเหรอแม่หมอ และใต้สำรับเป็น The Moon The Her- The Hermit The Wheel of Fortune The Star แล้วก็ The Moon คืออะไร คือไพ่ Major Arcana แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยก็คือไพ่แห่งความสุขความรักที่มันมีล้นน่ะ คือล้นน่ะ ให้เท่าไหร่ก็ไปเหอะ อยาก คือให้มันล้นเลยอ่ะ คือคุณน่ะ เนี่ยนะ แม่หมอบอกเลยนะ ตัวท็อปในวงการของคุณน่ะ คุณจะเป็นคนที่ professional แล้วก็เป็นคนที่ใจดี แล้วจะเป็นคนที่ถูกให้เกียรติอ่ะ คุณก็จะไปให้เกียรติ เพราะ เพราะไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาแบบทำร้ายน้ำใจคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะมีแต่ความหวังดีอ่ะ คุณเป็นคนที่บริสุทธิ์จริงๆอ่ะ บริสุทธิ์ในสายอาชีพของคุณนะ ไม่มีอะไรแอบแฝง ไม่มีอะไรแอบแฝงเป็นนัยยะที่ ที่จะต้องแบบมีพิษอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีความ toxic ในตัวคุณเลย ในความเป็นตัวท็อปของคุณไม่มีความ toxic เลย มันคือความบริสุทธิ์ มันคือ ของดีของล้ำค่าของวงการของคุณเลยนะ คุณเนี่ยเป็นของดีเลย คุณเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคนอื่นๆนะ ในวงการของคุณเขาจะไม่มา มาแบบ เอ่อ พูดจาหรือไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกันนะ แต่เขาจะต้องรู้จักคุณ เขาจะเรียนรู้จาก จากตัวของคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะถ่ายทอดอะไรออกไป เป็นการกระทำหรือเป็นวาจาหรืออะไรก็ตาม เขาจะแอบเข้ามาเรียนรู้ชีวิตของคุณ ถึงแม้จะไม่รู้จักกัน แต่เขาจะแอบเข้ามาในชีวิตของคุณ มาเรียนรู้ว่าคุณพูดอะไร คุณทำอะไร การกระทำของคุณเป็นแบบไหน โดยที่เขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม นั่นคือแรงดึงดูดของคุณ นั่นคือพลังงานของคุณที่มันเยอะมากๆ แล้วดึงดูด คนในวงการเดียวกันกับคุณน่ะ เข้ามา เพื่อที่จะมาเรียนรู้ทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย นี่คือโชคชะตาของคุณ คุณหลีกหนีไม่ได้หรอกนะ เรื่องตัวท็อปเนี่ย ความเป็นตัวท็อปเนี่ย คุณหลีกหนีไม่ได้จริงๆ คุณจะต้องยอมรับ และคุณเป็นแสงสว่าง ให้กับคนในวงการของคุณเยอะมากๆเลย คุณใจดี บอกได้เลยว่าคุณใจดี พลังงานของคนที่ใจดี เอาเป็นว่าพลังงานของคนที่เปรียบเหมือนพระแม่ อันนี้แม่หมอเปรียบเฉยๆนะ เปรียบเฉยๆนะ เป็น เป็นแบบพระแม่มาลีนะ เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็แม่ไกอา เนี่ย คือพระแม่ที่ ที่ท่านแบบมีแต่เมตตา แต่ทรงพลังอะ เมตตาคือด่าน คือด่านแรกเลยฉันเมตตา แต่ทรงพลังมากๆ ความเมตตาใน มันมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่อะ โดยที่กระบวนการของคุณเนี่ย mindset ของคุณหรือพลังงานของคุณเนี่ย เป็นเหมือนเกราะป้องกันพยันตรายต่างๆ ศัตรูหรือคู่แข่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในเกราะป้องกันของคุณได้เลย รัศมีความใจดีของคุณ รัศมีความเป็นคนดีของคุณ รัศมีของความจริงใจของคุณจะเป็นเกราะป้องกันศัตรูคู่อริที่พยายามจะคิดร้าย ที่พยายามจะ discredit อะไรก็ตาม เขาทำไม่ได้อะ ทั้งๆที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรคุณอยู่เฉยๆก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ตัวท็อปไหม นี่แหละตัวท็อป ไม่รู้วงการของคุณคืออะไร แต่คุณคือตัวท็อป การันตี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณคือตัวท็อปนะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไร คือไพ่มานำเสนอแล้วล่ะว่าคุณน่ะคือใช่เลยของแท้ของจริง ของแน่นอนที่สุด แล้วก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องบังคับตัวเองให้เรียนรู้ คือคุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้ มีความสุขในการเรียนรู้ คือยิ่งเรียนรู้ยิ่งมีความสุข ยิ่ง power มากขึ้น ถ้าให้อยู่นิ่งๆนะไม่ได้ไม่ได้ จะต้องหยิบหนังสือมาอ่าน จะต้องไปดูพอดแคสต์ จะต้องไปทำอะไรสักอย่างให้ตัวเองได้มี passion ให้ตัวเองได้ action อ่ะ นั่นคือ นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวคุณ และนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นตัวท็อปในวงการของคุณไปเรื่อยๆ ไม่มีวันดับแน่นอน ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ก่อนไปไพ่ Oracle King of Wands เป็นไงล่ะ ขนลุกคูณสองคูณสามคูณสี่ไปเรื่อยๆเลย มีแต่ราชา มีแต่ราชาขึ้นมาเยอะมาก โอ้ King of Wands สิบดาบ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณคะ แล้วก็เด็กถือดาบ The Emperor จัดไป จัดเต็ม จัดหนัก The Emperor คือไพ่จักรพรรดิ คือไพ่ของคนที่แบบ เธอจะพูดยังไงดี คุณ แม่หมอรู้สึกพลังงานของคุณมันโคตรแบบเยอะเลยอะ จริงๆ โคตรเยอะ The Emperor คือจักรพรรดิอะ ราชาเหนือราชา คือปิดจ็อบอะ เดี๋ยวไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไร The Devil อ่า The Devil คือ The Devil คือ The World กับหกไม้เท้า โอเค ในใจลึกๆก็อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคือยอมรับเลย อาจจะสงสัยตัวเองว่าเฮ้ยนี่คือกิเลสหรือเปล่านะ ที่ฉันอยู่ในกิเลสหรือเปล่านะ เอ๊ะ ถ้าอยู่ในกิเลสแล้วมันจะผิดไหมนะ นี่แอบแอบคิดอย่างนี้หรือเปล่า แอบคิดอย่างนี้หรือเปล่า ตรงนั้นนะวางไปก่อนนะ บางทีกิเลสก็เป็นตัวนำให้เราไปไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จ แต่เราก็อย่าให้มันตัวใหญ่ จริงๆ เอ่อ อันนี้ขอวนไปที่เรื่องศาสนานิดนึง พระพุทธเจ้าก็มีความอยากที่จะนิพพานนะ ท่านมีความอยากที่จะหลุดพ้น ความอยากคืออะไร ความอยากก็คือกิเลส ดังนั้นเราจะเป็นแบบ โอ๊ย ถ้าฉันอยากที่จะประสบความสำเร็จ ฉันคือคนชั่วคนเลว ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ สำหรับ สำหรับคุณนะ ถ้าเกิดแอบที่จะคิดนะ ก็อย่าไปคิดตรงนั้น คือเรามีบรรทัดฐานคือความต้องการอะ คือมนุษย์มันเป็นฟังก์ชันแบบนั้นอยู่แล้ว มันต้องการเรื่องนึง พอต้อง พอสำเร็จมันก็ไปต้องการอีกเรื่องนึง คุณสังเกตไหม เราจะต้องการสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดเลย เราต้องการกินขนมแบบนี้ พอโตขึ้นมาเราก็ต้องการต้องการต้องการมาเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องปกติ แต่เราจะไม่ให้ความต้องการของเรานะเกิดทุกข์ได้ยังไงเท่านั้นเอง ตรงนี้คือ คือ คือสิ่งที่เราจะต้องมาวิเคราะห์อีกทีนึง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเออตรงนี้มัน มันคือความต้องการที่แบบไปอยากที่จะประสบความสำเร็จอะ อยากที่จะมีชื่อเสียง อยากที่จะอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ผิดหรอกนะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณไปปักหมุดไว้เท่านั้นเอง แต่อย่าให้มันร้อนรุ่ม อย่าให้มันร้อนรน อย่าให้เกิดความทุกข์ ในระหว่างทางที่คุณปักหมุดอะ ถ้าไพ่น่ะแนะนำนะ ว่าคุณน่ะเป็นตัวท็อปแน่นอน เป็นตัวท็อปในวงการแน่นอน แต่ว่าก่อนที่คุณน่ะจะไป ไป ไปเป็นอยู่ในสถานการณ์ของตัวท็อปเนี่ย มันจะต้องเจออะไรเยอะอะ เหมือนคนที่แบบคุณเห็นกราฟไหม กราฟมันมีขึ้นมีลง มีขึ้นมีลง ไม่ว่าจะเป็นกราฟแบบขึ้นความถี่หัวใจหรืออะไรก็ตาม หรือจะเป็นกราฟที่เขาเทรดกันหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีขึ้นมีลงอะไรแบบเนี้ย มันก็เจอความท้าทายอยู่เสมอๆ มันเจอความท้าทายอยู่เสมอๆ ดังนั้นเนี่ยในตอนนี้อย่าไปผิดหวังกับความท้าทายที่เกิดขึ้น อย่าไปเสียใจ อย่าไปด้อยค่าตัวเอง กับการที่เจอความท้าทาย เจออุปสรรค เจอปัญหา เจอคนไม่ใช่ เจอคนไม่ดี เจอคน toxic อะไรต่างๆ เก็บทุกรายละเอียด เก็บทุกการได้เจอคือบทเรียน มาเพื่อทำให้คุณโตขึ้น คุณเจอคนแบบนี้ ทำให้คุณรู้ว่า คนแบบนี้เขามีในโลกนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณเจอคนแบบนี้ทำให้คุณได้รู้ว่า เออ เรา เราเสียใจกับคนอย่างนี้ แล้วเราจะไม่เสียใจกับคนอย่างนี้ได้ยังไง เนี่ย มันเหมือนได้ ได้ ได้มีคำถามต่อเหตุการณ์ต่างๆ และได้คำตอบในเหตุการณ์นั้นเสมอๆ เนี่ยให้คุณจับประเด็นของคุณไปแบบนี้นะ เพราะไพ่บอกว่าราชาถือไม้เท้าว่าคุณเก่ง คุณเอาอยู่ สถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตของคุณอ่ะ คุณเอาอยู่ ไม่มี ไม่มีใครที่จะมาโค่นคุณได้ นอกจากตัวของคุณเอง อย่างที่แม่หมอบอกไปว่าไม่มีน้ำในทะเลไหนอ่ะ จะมาจมเรือได้นอกจากน้ำในเรือ ถ้ารู้ ถ้าเรือรูรั่ว มันก็มีน้ำในเรือ น้ำในเรือนั่นแหละ จะ จมเรือของคุณ เข้าใจไหม ก็เปรียบได้กับความรู้สึกของคุณนั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร ไม่ว่าใครจะมาทำร้ายใจคุณขนาดไหน แต่คุณไม่ยอมให้ตัวเองถูกทำร้ายใจก็ ก็คือทุกอย่างมันก็ perfect อะ เหมือนคุณไม่ปล่อยให้เรือของคุณอะรั่ว นะคะ ก็ดูแลหัวใจตัวเอง ดูแลจิตใจของตัวเอง แล้วก็เข้มแข็ง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเลยว่า ฉันนี่แหละคือตัวท็อปในวงการ ฉันนี่แหละคือคนที่เก่งที่สุด ที่สุด ฉันนี่แหละคือคนที่แบบโอ้โห perfect มากๆ บอกกับตัวเองทุกๆวันแบบนี้ แล้วพลังงานของคุณมันจะมากขึ้น เยอะขึ้นนะคะ มาดูไพ่สำรับนี้ มา ไพ่ Oracle สำรับนี้อยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่อยากที่บอกที่จะบอกอะไร สิ่งที่แม่หมอบอกไปเนี่ย ถูกต้อง <laughs> จริงเลย สามใบ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ไพ่อยากจะบอกว่า healing ทุก ทุกอย่างเลยนะ ในตอนนี้นะ คุณต้องมองโลกในมุมมองที่แบบ มองเป็นโลกสวยโลก ในแง่บวก ในแง่ดี เพราะว่าจะสามารถเยียวยาจิตใจของคุณได้ ให้อภัยตัวเอง รักตัวเอง ห่วงใยตัวเอง support ตัวเอง ไม่ว่าใครจะมาทำร้ายจิตใจของคุณนะ เป็น ถ้า ถ้าโลกแห่ง โลกแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ย มีคนมา เอ่อ ทำให้คุณเสียใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วคุณก็เสียใจกับสิ่งการกระทำของเขาอะ มันไม่ถูกต้อง <laughs> บอกได้เลยมันไม่ถูกต้อง ถึงมันจะดูแบบ ก็เรื่องปกตินี่ อะไรอย่างเงี้ย แม่หมอมันก็คือเรื่องปกติ แต่มันไม่ปกติหรอก นะคะ เราจะ เราจะไม่ให้ตัวเองอ่อนแอขนาดนั้นน่ะ เราจะไม่ให้ความสุขของเราอ่ะ ในชีวิตของเราอ่ะ ขึ้นอยู่กับคนอื่น เราจะไม่ให้ความเข้มแข็งในใจของเราอ่ะ ถูกสั่นคลอนเพราะว่าคนอื่น คนอื่นเป็นแค่คนที่จะมาสอนเรา คนอื่นเป็นเหมือนครู ของเราในโลกมนุษย์ใบนี้ เขาจะมาสอนให้เรารู้อารมณ์และความรู้สึกทุกอย่าง ไม่ว่าจะทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี เขาเป็นครูเพื่อให้เรารู้ความรู้สึก ถ้าจะพูดกันแบบไซไฟก่อนที่คุณจะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ใบนี้คุณอยากรู้ว่าความเสียใจคืออะไรคุณอยากรู้ว่าคนที่เขาเสียน้ำตา ที่เขาน้ำตาไหลที่เขาแบบแดดิ้นเลยคุณมองอยู่ข้างบนน่ะเอ๊ะทำไมเขาเป็นแบบนั้นทำไมเขารู้สึกแบบนั้นคุณอยากมารู้จริงๆว่าของจริงมันเป็นยังไงทำไมคนถึงได้เสียใจขนาดนี้ทำไมคนถึงได้ทุกข์ใจขนาดนี้ทำไมคนถึงได้ดีใจกระโดดโลดเต้นขนาดนี้คุณอยากที่จะมารู้ฟีลของความรู้สึกความเป็นมนุษย์ที่ มีความรักความโลภความโลภความโกรธความหลงมีทุกข์มีเสียใจมีโอ้โหเยอะแยะมากมายคุณอยากจะมาสัมผัสดังนั้นในเมื่อคุณเจอสถานการณ์นี้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีคุณได้สัมผัสกับอารมณ์และความรู้สึกนั้นแล้ว จงซึมซับ โอ้นี่เหรอความเสียใจโอ้โหมันมันมันเจ็บที่ใจอ่ะมันน้ำที่ตามันไหลออกมาได้ยังไงนะเออใจเจ็บจี๊ดน้ำตาไหลออกมาเลยอะไรเงี้ยโอ้โหมันสอดคล้องคืออะไรอะไรยังไงเราก็วิเคราะห์โอ้นี่แหละมันนี่เหรอมนุษย์เขาเขาเป็นกันอย่างนี้เหรอให้คิดแบบนั้นเลยนะไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่เรื่องตลกใดๆเลยถ้าเกิดคุณคิดแบบที่แม่หมอพูดไปเนี่ยคุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น แล้วคุณจะมองชีวิตในการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้ เป็นแบบฉบับที่คุณควบคุมได้อะ คุณอย่าลืมว่า ทุกศาสนาเลยก็ก็ว่าได้นะนี่คือโลกสมมุติ คือแนวโน้มเลยอ่ะส่วนใหญ่เลยเขาจะบอกกับเราเสมอเขาจะมีนัยยะที่คอยบอกพวกเราเสมอว่านี่คือโลกสมมุตินี่คือโลกมายานี่คือไม่ใช่ของจริงมันมาชั่วคราวดังนั้นการที่จะมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้ในในโรงละครใหญ่แห่งเนี้ยที่เราเป็นตัวเอกในการเล่นละครเราจะเล่นแบบไหนไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นขึ้นอยู่กับตัวของคุณ เก็บทุกรายละเอียด มือโปร ตัวท็อปเนี่ยจะเก็บทุกรายละเอียดเลยจะไม่เหมือนคนอื่นคุณจะเป็นเช่นนั้นและในตอนนี้ให้อภัย ถ้าใครทำไม่ดีกับคุณก็ให้อภัยเขาถ้าคุณรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองก็ให้อภัยตัวเองมันมีแต่การให้อภัยแล้วเริ่มต้นใหม่ ท้าทายชีวิตของตัวเองโชว์ศักยภาพของตัวเองโชว์ความสามารถ challenge challenge ตัวเองเลยความสามารถพิเศษของคุณมีอะไรบ้างอะ challenge ไปเลย เอาออกมาใช้ให้หมดนะคะแล้วก็มีความสุขได้ในทุกๆวันเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกๆวันไม่ว่าวันนั้นๆจะดีหรือไม่ดีจะเจอสถานการณ์อะไรคุณจะต้องปิดในทุกๆวันให้เป็นแบบเป็นบวกเออโชคดีเรายังมีลมหายใจที่สดชื่นเรายังมีโทรศัพท์มือถือเรายังมีแอร์เรายังมีลูกๆเรายังมีสามีภรรยาเรายังมีธรรมชาตินะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปมองแต่แง่ดีจะช่วยเยียวยาความรู้สึกของคุณให้คุณพลิกฟื้นตัวเองเข้ามาสู่จุดที่ perfect ที่สุดจุดที่สูงสุดในชีวิตของคุณคือจุดที่เป็นตัวท็อปในวงการของคุณแน่นอนนะคะก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะแม่หมออ่านพลังงานและสนุกมากในวันนี้คือพลังงานคุณเยอะมากอะแล้วก็แบบ feel ที่แบบว่าฮึกเหิมอะไปต่อนะไม่ว่าจะเจออะไรไปต่อได้เสมอแหละวันนี้จะเป็นเพียงแค่วันหนึ่งเท่านั้นที่คุณจะผ่านไปได้นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ